สวัสดีนะครับนะฮะวันนี้จะพาไปดูนะครับเจ้าสวิฟท์นะฮะลูกค้า ใส่ล้อเดิมเบื่อแล้วนะครับอยากเปลี่ยนลายล้อนะฮะมาทาบกันอยู่หลายลายเลยหลายลายหลายสี15เนี่ยเรามีให้เลือกหลายลายนะครับ40กว่าลายเลยนะครับมาจบที่จุดไหนเดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ อย่างเจ้าสวิฟท์ตัวนี้เนี่ยถึงแม้ใส่ล้อ15จริงๆนะครับแต่ก็อย่าลืมสเปคออฟเซ็ตนะครับบางทีใส่แล้วล้นเกินนะฮะหรือหุบเกินนะครับตัวนี้ต้องระวังติดข้างในด้วยนะครับก่อนใส่ก่อนติดตั้งเนี่ยเราก็เช็คเรียบร้อยนะฮะยกใส่สวมดูว่าติดไหมนะครับเพื่อจะได้ใส่ทีเดียวให้เรียบร้อยเลยนะฮะทีเดียวจบๆเลยนะครับ สรุปนะฮะลูกค้าเลือกเป็นลาย FREEFORM นะครับตัวนี้นะฮะสเปคสวยงามเลยนะครับ7ครึ่ง35ใส่แล้วเนี่ยหุบกว่าเดิมนะฮะเดิมลูกค้าใส่มา8นิ้วล้นจัดเลยครับล้นมาเซนหนึ่งตัวนี้ใส่เสร็จหุบกว่าเดิมเซนหนึ่งนะฮะอยู่พอดีพอดีซุ้ม fitment สวยงามเป๊ะเลยนะฮะนี่ลองดูเลย fitment เป๊ะเลยนะครับแล้วก็โจทย์ลูกค้าอยากได้ล้อสีน้ำตาลไหมซิ่งๆสวยงามจบที่ชุดนี้เลยนะครับ KONIG FREEFORM นะฮะสีทองนะครับปัดเงาสวยมากนะครับ ก่อนใส่นะครับลูกค้าก็มาลองดูนะฮะลาย decagram สีดำนะครับแล้วก็ countergram นะครับสเปค7นิ้ว 28นะครับก็สวยทุกลายเลยแต่แล้วแต่ชอบนะครับแล้วแต่ทรงรถนะครับว่าชอบสีไหนลายไหนนะฮะมีออฟไม่มีออฟก้านใหญ่ก้านเล็กนะครับก็มาเลือกก่อนติดตั้งได้เลยนะครับ สำหรับใครนะฮะที่ชอบเปลี่ยนล้อแม็กนะครับอยากได้ล้อลายสวยคุณภาพล้อแท้KRIT Garage ยินดีดูแลนะครับแวะมาที่ร้านได้เลยฮะใกล้เซ็นทรัลบางนาซีคอนศรีนครินทร์นะครับโทร 089-777-6543 นะครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ